อยากได้ดีไม่ทำดีนั้นมีมาก ดีแต่อยากหากไม่ทำน่าขำหนอ อยากได้ดีไม่ทำดีดีแต่รอ ดีแต่ขอรอแต่ดีไม่ดีเอ่ย เสนอเรื่อง สิบนิสัย สร้างความสำเร็จ หนึ่ง มองโลกในแง่ดี หัดเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใส มองคนอื่นเป็นพี่ เป็นน้อง เป็นมิตร เป็นสหาย ให้เกียรติ ไม่ดูถูก ไม่ดูแคลน หรือไม่กลั่นแกล้งเอาเปรียบคนเหล่านั้น มองเขาเป็นพี่เป็นน้อง มองเขาเป็นมิตรเป็นสหาย เข้าทำนองว่า รักกันเป็นพี่ ดีกันเป็นน้อง ปรองดองเป็นมิตร ใกล้ชิดเป็นญาติ ให้นึกเสียว่าคนเหล่านั้นเป็นเหมือนพี่น้องเรา เป็นเหมือนญาติเรา เราจะปฏิบัติต่อบุคคลเหล่านั้น เช่นเดียวกับเหมือนกับตัวเราเอง เราไม่ชอบสิ่งใด คนอื่นก็ไม่ชอบสิ่งนั้นท่านผู้ชม เขาไม่ชอบคำพูดที่กระโชกโฮกฮาก มะนาวไม่มีน้ำ พูดจาไม่เพราะ เราก็เช่นเดียวกัน ตรงกันข้าม เขาก็ชอบคำพูดที่ไพเราะ สุภาพ นุ่มนวล มองคนอื่นในแง่ดี เราจะเห็นอะไรดีเยอะแยะในตัวบุคคลที่เราเข้าไปเกี่ยวข้อง ความสำเร็จก็จะจุดประกายให้เราก้าวเดินเข้าไปอย่างใกล้ชิดได้อย่างง่ายดาย เพราะเป็นคนมองโลกในแง่ดี ถ้าเราตั้งใจดี อะไรดีๆ ก็จะเกิดขึ้น ประการที่สอง เริ่มต้นอยากมีเป้าหมาย วันหนึ่งเราจะทำอะไรบ้าง อย่างวันนี้ พรุ่งนี้งานจะมาถึง วันนี้หรือคืนนี้ลองเรียบเรียงดูว่า พรุ่งนี้เราจะทำกิจกรรมอะไรบ้าง แล้วเขียนลงไปท่านผู้ชม แล้วตั้งเป้าหมาย จะทำงานใดที่จำเป็นเร่งด่วนสำคัญก่อน เรียบเรียงให้ได้ แล้วทำให้ถึงเป้าหมาย เมื่อเราทำเป้าหมายได้อย่างเล็กๆ มันก็เติบโตไปสู่ความมีเป้าหมายที่กว้างมากขึ้น ใหญ่มากขึ้น และก็มีความเชื่อมั่นให้เกิดความสำเร็จ เพราะฉะนั้นทำอะไรต้องมีเป้าหมายให้ชัดเจน อย่าออกนอกเส้นทาง หรือความคาดหวัง ความตั้งใจ แล้วเราก็จะมีความอดทน อดกลั้น มีความเชื่อมั่นไปสู่ความสำเร็จได้ไม่ยากจนเกินไป ประการที่สาม ไม่จมอยู่กับปัญหาในอดีต อดีตที่ผ่านมาไม่มีใครเข้าไปแก้ไขได้ท่านผู้ชม แม้ว่างานนั้นจะง่าย หรือกิจกรรมนั้นอาจจะยาก มันผิดพลาดไปแล้ว ก็ให้ผ่านไป อย่าร่ำรี่ร่ำไร อย่าโหยหาอดีตที่ไม่ประสบความสำเร็จ อย่าไปดึงเอาอดีตที่เจ็บช้ำ ที่ผิดพลาด คาดหวัง เสียใจ หงุดหงิด ฟุ้งซ่าน หรืออารมณ์ไม่ดี มันก็จะตามมา เพราะฉะนั้นทางที่ดีก็คือปล่อยมันไป อย่าฉุดรั้งเอาไว้ คิดเสียว่าผิดพลาดเป็นครู ไว้เตือนใจเรา บอกตัวเราว่าเราจะไม่ทำเช่นนั้นอีก จะไม่คิด จะไม่พูด จะไม่ดำเนินการเช่นนั้น เพราะเราได้รับผลที่มันไม่ดี หรือมันก่อทุกข์สร้างโทษให้ตัวเราแล้ว เรียกว่าสลัดตัดทิ้ง แล้วชีวิตเราจะพบความจริงแล้วประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเราไม่อยู่กับปัญหาแบบจมปัก คิดแต่โอ้ยมันแก้ไม่ได้หรอก ฉันก็เป็นของฉันอย่างนี้ อย่าตอกย้ำซ้ำเติม นิสัยที่ไม่ดี อย่าไปพูดถึงบ่อย ความคิดที่ไม่งาม อย่าไปเรียกคืนมา หรือภาพจำที่ไม่ดี ก็ลบออกบ้างท่านผู้ชมทั้งหลาย ความจำมันมีเยอะเกินไป มันก็เหมือนเครื่องคอมพิวเตอร์ ทำงานช้า เหมือน memory ของเราที่อยู่ในโทรศัพท์ ถ้าเราโทษทีใช้ข้อมูลมาก มีภาพ มีวิดีทัศน์อยู่ในนั้นเยอะ เครื่องเราจะทำงานช้า ชั้นใดจิตใจของเรา หรือสมองความจำของเรา ถ้ามันเยอะมากจนเกินไป ที่มันเป็นขยะ เราก็ต้องลบออกบ้าง เพราะฉะนั้นปัญหาที่เป็นเรื่องในอดีต พยายามทิ้งมันไป สี่ ไม่มีข้ออ้าง อย่าชอบอ้างว่าเช้าอยู่ ไม่ทำงานแล้ว สายแล้ว ไม่เริ่มกิจกรรมแล้ว ฝนตก เดี๋ยวค่อยทำ ให้แดดออกก่อน ให้เที่ยงก่อน สัปดาห์หน้า ปีหน้า เป็นคนผัดวันประกันพรุ่ง ชีวิตมั่งมุ่งไปสู่ความล้มเหลวแน่นอน เพราะมันต้องเริ่มทำ ลงมือทำ อย่าไปมีข้ออ้างมากจนเกินไป คนที่ชอบมีข้ออ้าง มักจะทำอะไรไม่สำเร็จท่านผู้ชม เพราะชอบผลัดวันประกันพรุ่ง คือผลัดไปเรื่อยๆ เลื่อนไป ขยับไป อ้างนู่นไม่พร้อม เงินไม่พร้อม สุขภาพก็ยังไม่พร้อม คนโน้นก็ยังไม่มา คนนี้ก็ไม่มา ทำเลยังไม่ได้ เวลายังไม่ถึง ฤกษ์หามยามดี อุ้ย ถ้ามันมากเกินไป มันก็ทำอะไรยากท่านผู้ชมทั้งหลาย เอาประมาณว่า ลดข้ออ้างทั้งหลายลง แล้วเริ่มทำ ทำทำทั้งที่มันยังไม่พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่แหละ เอาความพร้อมเกินสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วลงมือทำ อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราทำเรียนรู้ผิดพลาดค่อยแก้ไข และเราจะเห็นช่องทางท่านผู้ชมทั้งหลาย เราลองนึกถึงนักวิทยาศาสตร์ทั้งหลาย กว่าจะได้เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ เขาต้องทดลองทดสอบ หาวัสดุอุปกรณ์นู่นนั่นนี่มา ทดลองเข้าห้องแลบ กว่าจะได้คำตอบ กว่าจะได้ทฤษฎีเอามาให้ศึกษาเรียนรู้ แน่นอน การลองผิดลองถูกเนี่ย มันเป็นครูอย่างชั้นดี เนี่ยเพื่อให้เราไม่ประมาทได้ข้อมูลที่ชัดเจน เพราะงั้นเลิกเอาข้ออ้างจากชีวิต แล้วชีวิตเราจะเดินต่อไปในทิศทางที่ดีได้ในทุกๆด้าน ห้า มั่นใจในตัวเอง และรู้จักชื่นชมในความสำเร็จของตัวเรา รู้จักให้กำลังใจให้รางวัลตัวเองบ้าง บางท่านอาจจะพาตัวเองไปสถานที่ท่องเที่ยวที่อยากไป อยากจะไปทำบุญไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรืออยากจะไปเยี่ยมบิดามารดา หรือจะไปหาแฟนที่อยู่ทำงานอยู่คนละที่ ไอ้ที่มันจะเลี้ยงจิตใจของเราให้เข้มแข็ง ให้หนักแน่น ให้มีความมั่นใจ ทำเถอะท่านผู้ชมทั้งหลาย คนที่ประสบความสำเร็จจะมีเป้าหมาย มีความชัดเจนในตัวเอง มีความเชื่อมั่นว่าฉันทำได้ และฉันจะทำให้สำเร็จ มีการชื่นชมตัวเอง ให้กำลังใจตัวเอง เราอย่าเอากำลังใจไปฝากไว้กับคนอื่น เพราะมันหมดอายุได้ท่านผู้ชมทั้งหลาย เกิดเขาไม่อยู่ล่ะ ติดต่อไม่ได้ล่ะ หรือเขาต้องไปทำงานต่างประเทศ หรือเขาจะต้องไปมีครอบครัว เขาไม่มีเวลาที่จะมาดูแลแก้ไขหรือให้คำปรึกษาเราตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเราต้องลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเอง ให้กำลังใจตัวเอง และก็สร้างความเชื่อมั่น สร้างความสำเร็จให้เกิดขึ้น เพื่อเป็นบันไดก้าวไปสู่ความสำเร็จจากเล็กๆ ไปสู่ความสำเร็จขนาดกลาง และก็ความสำเร็จที่เป็นขนาดใหญ่ ต่อมาข้อที่หก ใช้เวลากับคนที่เรารัก แน่นอนท่านผู้ชมทั้งหลาย เรามีบุคคลที่เรารักเคารพ เช่นบิดามารดา ท่านผู้ชมลองคิดดูสิ เราไม่มีเวลาให้กับพ่อแม่ พ่อแม่จะคิดอย่างไร เราไม่มีเวลาให้กับครอบครัว ทุ่มเทให้กับงาน เช้าสายบ่ายเย็น บางท่านก็ทำงานล่วงเวลา ดึกๆดื่นๆ ไม่มีเวลาจะคุยกับคนในครอบครัว ไม่มีเวลาจะทานข้าวกับคนในครอบครัว หรือแม้กระทั่งไม่มีเวลาที่จะทำกิจกรรมในครอบครัวของตัวเอง ในวันหยุดสุดสัปดาห์ เรียกว่าบ้างานท่านผู้ชมทั้งหลาย บ้างานมันก็ไม่ดีอะ เพราะคนเราที่อยู่ด้วย เขามีชีวิต เขามีจิตใจ เราลองเหลียวดูว่า ลองคิดมุมกลับดู ถ้าคนที่เรารัก เขามีนิสัยเหมือนเราเนี่ย แล้วเราจะรู้สึกว้าเหว่ไหม เราจะรู้สึกว่าเราเนี่ยด้อยค่าไหม หรือตัวเราไม่มีเลยในในครอบครัวนั้น ถูกลบเลือนออกไปหรือเปล่า อันนี้ฝากเป็นข้อคิดท่านผู้ชมทั้งหลายที่บ้างาน หรือเอาแต่ตัวเองมากจนเกินไป เหลียวแลดูคนรอบข้าง สัตว์เลี้ยง บ้านเรือนรั้วรอบขอบชิด บุตรภรรยาสามี มีเวลาทานข้าว มีเวลาไปพักผ่อน หรือทำกิจกรรมอะไรร่วมกัน หรือไปทำบุญไหว้พระร่วมกัน ก็เป็นเรื่องที่ดี ที่คนประสบความสำเร็จ เขาไม่ทอดทิ้ง หรือไม่ละเลยสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เป็นคุณค่าทางจิตใจท่านผู้ชมทั้งหลาย จำเป็นและสำคัญที่ต้องมีต้องเติมต้องเสริมอย่างสม่ำเสมอ เจ็ด ใส่ใจสุขภาพตัวเอง แน่นอน สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้เราต้องดูแล ตั้งแต่เรื่องการกิน กินอาหารที่ดีมีประโยชน์ต่อร่างกาย ลดละเลิกอาหารที่มันสุ่มเสี่ยง เช่นปิ้ง ย่าง ทอด ประเภทกะทิ ของหวานจัดเกินไป ก็ทานได้แต่พอดีนะฮะจะมีทุกมื้อ อย่ามีทุกครั้งทุกคราวไป ในคาบหนึ่งหนึ่งก็ควรจะมีผักบ้าง อาหารประเภทปลาบ้าง ประเภทสัตว์เล็กนะถ้าหลีกเลี่ยงสัตว์ไม่ได้ก็สัตว์เล็ก หรือบางท่านอาจจะทานเจก็ทำได้ ก็แล้วแต่ความชอบแต่ต้องศึกษาเรียนรู้ให้เข้าใจจะได้เกิดประโยชน์ในด้านสุขภาพที่ดี ที่สำคัญก็พักผ่อนให้เพียงพอ ถึงคราวนอนหลับก็ต้องนอนหลับให้สนิท ถึงเวลาพักผ่อนก็ต้องพักผ่อนท่านผู้ชมทั้งหลาย ร่างกายเราเป็นอวัยวะไม่ใช่เครื่องจักรเครื่องกล ต้องมีเวลาพักผ่อนหย่อนใจ เพื่อให้ร่างกายเราได้ฟื้นฟู สมรรถภาพหรือฟื้นฟูความสึกกร่อนของร่างกายที่ใช้งานในวันหนึ่งๆที่มันผ่านไป เพราะฉะนั้นสุขภาพดีเป็นเรื่องจำเป็น โดยเฉพาะสุขภาพกายและสุขภาพจิตเป็นเรื่องจำเป็นและสำคัญ หากเป็นคนมองโลกในแง่ดี เป็นคนมีมิตรภาพที่ดีต่อคนรอบข้างและสุขภาพท่านจะดี ที่สำคัญก็ใช้สมาธิในการทำงาน สวดมนต์ไหว้พระตามเวลาโอกาสที่สามารถจะทำได้ แปด เก่งคบกัลยาณมิตร คนที่ประสบความสำเร็จ เขาจะมีมิตรที่ดี คบคนที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจ ในการเรียน ในการทำงานในหน้าที่บทบาททั้งหลายทั้งปวง อยากเป็นอะไรก็คบคนเช่นนั้น เหมือนภาษิตท่านกล่าวไว้ว่า ยังเวเสวติตาทิโส คบคนเช่นไรเป็นคนเช่นนั้น อยากเป็นคนที่มีความสำเร็จในธุรกิจ เราก็ต้องแสวงหาเรียนรู้ศึกษาเบื้องหน้าเบื้องหลัง และเบื้องปัจจุบันของคนที่ประสบความสำเร็จในอาชีพนั้น ซึ่งมีอยู่หลากหลายช่องทางท่านผู้ชมทั้งหลาย ในสารระบบจะไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็น YouTube เป็นหนังสือนะ เป็นวิดีทัศน์ โอ้เยอะแยะมากมายเลย ในยุคออนไลน์ทุกวันนี้ เพียงแต่เราเปิดใจให้กว้าง เปิดหูเปิดตา เราจะรับรู้สิ่งเหล่านี้มากมาย กัลยาณมิตรคือคนที่ดี เข้าหาชีวิตจะได้กำไร คบคนดีเป็นสีแก่ตัว คบคนชั่วพาตัวมัวหมอง คบคนที่ประสบความสำเร็จ แน่นอน เราก็จะประสบความสำเร็จ จริงอยู่ มันอาจจะไม่สำเร็จเท่าเขา ไม่จำเป็นท่านผู้ชมทั้งหลาย ความสำเร็จมันเป็นแบบเฉพาะ หรือฉบับที่มันเป็นของเราเอง ถ้าเราเปรียบเทียบกับคนอื่นมากเกินไป เราจะก้าวไปข้างหน้ายาก เพราะกลัวจะไม่เท่าเขา ไอ้ความกลัวนี้ตัดออก เอาความกล้าเข้ามาทำ แล้วชีวิตเราจะเดินไปสู่ความสำเร็จได้อย่างแน่นอน เก้า มีจิตใจใฝ่รู้ คนที่ประสบความสำเร็จจะมีนิสัยชอบเรียนรู้ดูศึกษาสังเกต ปราชญ์โบราณท่านว่าลักจดลักจำนำไปปรับใช้ ในทุกวันเขาใช้คำว่าเอาไป modify หรือเอาไปบูรณาการ คือเอาไปปรับ ไปเติมไปเสริม ไปออกแบบ ให้มันพอกับเรา กับอายุ เพศ วัย ความรู้ความสามารถ นิสัยเฉพาะตัว แล้วปรับให้มันพอดีกับเราท่านผู้ชมนะ ไปเรียนรู้ศึกษา โบราณว่าอยากรู้ให้ถามครูอาจารย์ ยุคสมัยใหม่ครูอาจารย์ <laughs> ก็จะเป็นโซเชียล เป็นอินเทอร์เน็ต เข้าไปศึกษาโอ้เยอะแยะเลยท่านผู้ชมทั้งหลาย อย่างตอนนี้อาตมาก็สื่อสารไปยังท่านผู้ชมกัลยาณมิตรทุกพื้นที่ ช่วงนี้เป็นเพจใหม่ เชิญท่านผู้ชมทั้งหลายกดไลค์กดติดตาม และก็ฝากกดแชร์ให้คนที่ท่านรัก เรามาเรียนรู้ผ่านสื่อโลกออนไลน์ไปด้วยกัน เป็นความรู้เป็นสาระเป็นประโยชน์ ซึ่งจะส่งไปยังท่านผู้ชมทั้งหลาย ที่ให้เกียรติรับชมรับฟัง คลิปมีสาระมีประโยชน์ อย่าลืมส่งให้คนที่เรารัก เราก็จะได้บุญ เราก็จะได้ความดี ได้ความสวัสดิภาพราบรื่น เพราะเรายื่นสิ่งที่ดีให้เขา สิ่งดีก็จะสะท้อนย้อนมาหาเราเช่นเดียวกัน ข้อที่สิบ คนที่ประสบความสำเร็จ เขาจะอยู่กับปัจจุบันอย่างมีคุณค่า ไม่ไปโหยหาอดีตที่มันผ่านมาแล้ว มันกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ และไม่ไปเพ้อฝันถึงอนาคต จนไม่กินไม่นอน จนไม่ได้ทำอะไรให้มันเป็นชิ้นเป็นอัน ลุกขึ้นมาทำวันนี้ให้ดี เพราะวันนี้คือคำตอบของวันพรุ่งนี้ ถ้าเราได้ทำวันนี้ให้เต็มที่ท่านผู้ชมทั้งหลาย อะไรมันจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ แน่นอน ความสำเร็จ ความสุข ความก้าวหน้า ต้องเกิดขึ้นด้วยความเป็นเหตุ เป็นผลอย่างแน่นอน หรืออาจจะเป็นผลคาดเคลื่อนบ้าง ก็คงไม่มากสักเท่าไหร่ ทำวันนี้และพรุ่งนี้จะมีค่า นิสัยสร้างสู่ความสำเร็จจำเป็น เชิญท่านผู้ฟังฟังบ่อยๆ และเราจะจำ พอจำได้เราก็ไปปรับใช้กับตัวเรา กับคนที่เรารัก ก็จะเป็นกุศล เป็นความดีเช่นเดียวกัน ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมรับฟัง รายการธรรมคีตะ พระอาจารย์โต สาธุโขโมทนาพาให้ชื่น จิตราบรื่นปรีเปรมเกษมสัน อายุมั่นขวัญยืนทุกคืนวัน ทรัพย์อนันต์โชคทวี มั่งมีเอ่ย เจริญพร